Five, four, three, two, one.
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านกันโทกประชาสรรค์ ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบหก คน โรงเรียนบ้านกันโทกประชาสรรค์มีพื้นที่ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ เจ็ดสิบหก ตารางวา โรงเรียนได้เล็งเห็นสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม นักเรียนอยู่รวมกันเสมือนสังคมพหุวัฒนธรรม สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันสูงสุด อันมีพระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขของชาติ จนดูเหมือนเป็นเรื่องห่างไกลเยาวชน ผู้บริหาร ครูผู้สอนตระหนักถึงความสำคัญด้านจิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดี จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติของหลักสูตรสถานศึกษา คณะครูผู้รับผิดชอบโครงการคุณธรรมจริยธรรม และคณะครูทุกท่านได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านที่ สาม คือ หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง อาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติร่วมกันทั้งบ้านวัด โรงเรียนชุมชน ผู้ปกครอง และคุณครู เราไปชมศูนย์การเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านกันโทกประชาสรรค์ที่ได้ลงมือปฏิบัติการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพไปกันเลยค่ะ
การเลี้ยงหมูโรงเรือนต้องจัดสรร สร้างเรียบง่ายพึ่งพาธรรมชาติได้ ใช้วัสดุท้องถิ่นใกล้ตัวไป ราคาไม่แพงใช้ได้ไม่สิ้นเปลือง
ระบบหมุนเวียนธรรมชาติ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ฟุ่มเฟือง ทั้งปุ๋ยหมูใช้ต่อยอด เป็นเรื่องเครื่อง เสริมการเรียนรู้คู่การงานอย่างยั่งยืน
ที่ปลูกช่วยเพิ่มพูนทุนรายได้ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไม่ผลิกผัน รู้กำไรขาดทุนชัดทุกคืนวัน เสริมวิชัน ให้ผู้เรียนเพียรพัฒนา
โรงเรียนจัดแหล่งเรียนรู้คู่ปัญญา ครูนำพาร่วมคิดอย่างสดใส พวกเราฝึกลงมือทำจริงทุกวันไป สร้างทักษะ สร้างทักษะร่วมคิดอย่างยืนนาน
โรงเรียนจัดฐานเรียนรู้คุณค่า เปิดโอกาสพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ เลี้ยงเป็ดไข่ให้นักเรียนได้ฝ่าฟัน เรียนรู้การลงมือทำด้วยตนเอง โรง
ห้องหนึ่งพวกเราหนึ่งอาชีพ เป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพให้กับพวกเราเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตเพื่อจำหน่าย สามารถทำเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวได้ค่ะ
เพื่อให้พวกเราได้ศึกษาและเรียนรู้จากแหล่งการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง คุณค่าทางโภชนาการ กระบวนการแปรรูป
ในโรงเรือนมีป้ายความรู้ไว้ เดินเข้าไปศึกษาทุกแห่งหน ปลูกเจตคติคุณธรรมอยู่ในตน งามกมลเกิดคุณลักษณะคุณประสงค์